สวัสดีครับทุกคน มีคนขอบอกว่าอยากได้ชุดสงกรานต์ใน Roblox อันนี้เรา น่าจะนานละเขาก็น่าจะคอมเมนต์มานานละ
เออ
ว่าเราไม่ค่อยได้อ่านพวกคอมเมนต์ใน YouTube นะขอโทษด้วยนะคะ
เอา
FC
ก็ตรงที่มันสูงที่สุดอะ
วันนี้จะ
จะดูไหมจะไม่ดูจะได้เลือกเอง
ไปที่อวตาร
ไม่ต้องดู
อันนี้ต้องใช้ Robux นะ
ไม่ต้องดูเลยเพราะอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวเราจะโชว์แบบฟรีก่อน
เพราะว่า
อันนี้เรามี Robux
ต้องเลือกชั้นที่มันใส่นี่ได้
จะใช้จนหมดเลย
ใส่รถเข็นได้ อยู่ต้องชั้น
เดี๋ยวเราขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเน็ตจะไม่ค่อยดี
ไม่ต้องคิดเยอะ
เน็ตพี่โคตรไม่ดีเลย นะต้องเข้าไปในเสื้อผ้าก่อน เพราะไอตัวหนูนี่มันอยู่ในเสื้อผ้า
ตอนนี้ไม่มาหา
นี่อันนี้คือชุดสงกรานต์แบบ Robux 5นะ5 5หมดเลย5 5เลยแต่ตัวพุงเนี่ยอันที่ว่าเป็นเนี่ยสะดือนี่ก็2นะคะ ประมาณใช้ได้12 บาท12 บัค ถ้าแบบจะเอาแบบ ฟรีใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาบอกแบบ อยากใส่หมวกก็ใส่นะ
มีได้ปะบอก
ถ้าสมมติใส่เราแนะนำว่าเป็นอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเป็นสีขาวนะแต่เราไม่ชอบนะก็เลยไม่ได้เอา
เออใช่ครับ
ก็เสื้อผ้า
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราขอคิดแป๊บนึงนะ
เออไม่สองอัน
มันจะมีบางอันที่เหมาะ น่าจะ
ร้านที่เขียนไปขอเลย
แป๊บนึงนะเน็ตไม่ค่อยดีฮะ
อืม
โอ้ my god โอ้ my god แหลกแหลก ทำไมมันเครื่องแตกต่างฉันกดเสื้อผ้านี่ มันชอบแหลกเนาะขออนุญาต นี่เสื้อใช่ไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นเสื้อฟรีหมดเลยตรงนี้ไอ้พวกตัวนี้
แล้วก็ตีก่อน
เดี๋ยวจะแนะนำเป็นเสื้ออัน
ไหน ในบาร์
นี้
โทษทีนะคะ เดี๋ยวเอาน่องไก่หรือพันที่
อันนี้ไม่ก็อันนี้นะ
ที่เปิด แต่บอกไม่ได้ทำอะไร
มันจะดีมาก
โอเคได้เลย
แต่ว่าอันที่ร้ายสุดคือ
เอ๊ะแล้วถ้า Imperial Sausage นี่มันจะมีผักสลัดด้วยไหม
อันที่คนที่ชอบธีมสีชมพูนะก็จะเป็นอันนี้
สลัดสลัด
เดี๋ยวเราจะกดให้ดูเลยไอ้สีชมพูจะเหมาะกว่า
อ๋อเอาใช่ไส้กรอก
ดูสิมันจะออกแบบเป็นคนอยากเล่นสงกรานต์หวานๆเนาะ
Imperial Sausage ครับ
เก่งๆ
ก็กินนี่กินลาซานญ่าจบ
เหรอคะพี่ น้องสาวมาแล้วจ้า
ทำไม
เกงๆที่มี Robux แนะนำว่าอันนี้กับอันนี้อันเนี้ย
ถ้าอยากถ้าไส้กรอกอยากลาซานญ่าอ๋อ
ตัวดีสุด
ใช่หรือกินให้หมดเลยเนาะร้านอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องในตรงที่ไม่มี Robux ก่อน
กินหมดไหมอ่ะ
ไม่มี Robux ก็จะขออนุญาตเป็นกางเกงขาสั้นอันนี้ นี่ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นอันนี้
นี่ก็นี่แต่สายเที่ยที่มันไม่มีลาซานญ่า
รออะไร
ไอ้เสื้อที่ว่าเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันกิน
เอาทำไมนี่
อีกสีนึงใช่ปะเหมาะกับอันนี้ไอ้เสื้อเนี้ยเหมาะมากอันเนี้ย เห็นไหมทุกคน
เออ
จะเป็นสีเดียวกันเลย
มา
เดี๋ยวลองเดี๋ยวไส้กรอกมันเป็นยังไงนะครับ
ดีมาก
เป็นอิตาเลียน sausage
โคตรดีอ่ะเอาจริงโคตรดีอ่ะ
ไม่ว่าไส้กรอกอิตาเลียน
เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวก็รู้อยู่
ตัดภาพตอนที่ มีผมด้วยแล้วกันแล้วนั่งตัด ผมแบบมี Robux
คือแบบเนื้อหยาบ
ตัดภาพไป Robux ไม่มีแบบไม่มี Robux แบบนี้เลยแต่เราแนะนำไปด้านนี้มากกว่า
อ๋ออย่างนี้เหรอ
คือมันต้องใช้ Robux ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนต้องพยายาม
จะเอาอะไร
นี่ก็อันนี้นะทุกคนอันนี้สมัยนี้เขาไม่ใช้นี่
เอา
อันนี้อย่าใช้เลย อันนี้ดีนะดีนะถ้าอันเนี้ยผมเนี้ยมาผสมกับผมสีเหลืองของผู้ชายเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบสวยมากทุกคน
เอาผมเอา original carbonara เพิ่มขึ้นครับ
มันต้องใช้สูตรโคตรยากเพื่อเราทำได้นะ
ให้ผม เอาแค่สองชิ้นก็พอถ้าเสียดายมันกินไม่หมด
ก็ ถ้าจะเป็นผู้ชายแต่งตัวสงกรานต์เหรอ
ได้ไหมเอาสองชิ้นพอไหม
ผมเราแต่เลยเพราะว่าผู้ชายจะไม่มีเทคนิคว่าเฮ้ยต้องใช้ผมนี้ดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเราถือมาเลย ผม อ่าคือผมอาจารย์ ครับผม
อะไรแบบนี้อ่ะชุดสงกรานต์ผู้ชายมันต้องใช้ Robux ปะไม่น่าต้องหรอกอะ ถ้าไม่ใช้ Robux จะเป็นอันนี้
โอเคเอาขอไป
ขายาวเลยแต่ถ้ามี
ขอบคุณครับ
Robux อะ แนะนำเลย ซื้อตัวนี้ นี่ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู เนี่ยรู้ว่าเท่าไหร่ดูเหมือนมาก ดีมาก อ่ะเสื้อเราแนะนำให้มันเป็นอันนี้ อันที่มี Robux ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ใส่ได้หมด กับอันนี้อันที่มี Robux อันที่ไม่มี Robux เดี๋ยวขอดูก่อน ผู้ชายเหรอ ผู้ชายแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บโอเคเราคิดออกแล้วเป็นอันนี้น่าจะเหมาะนะอันนี้กับอันนี้
เดี๋ยว ขอ olive oil กับเออกับเกลือ
ดีมากไอ้สองอันเมื่อกี้เราลองไปแล้วดูนะ
ขอบคุณครับ
มันอาจจะดูธรรมดาแต่ว่า how to บอก โอเคแล้วก็อันนี้เนี่ยแต่แค่ว่าต้องปรับให้มันดูแบบสมจริงขึ้นหน่อย มันอาจจะดูไม่เปรียบแต่ว่า แบบฟรีอะเนาะทุกคนต้องเข้าใจหน่อยเนี่ยเสื้อที่เราอยากได้ที่สุดตอนเป็นผู้หญิง กับอันนี้ เนี่ยอันที่อยากได้สุดแต่เราไม่มี Robux แล้วหมด Robux จริงๆถ้าไม่เชื่อดู แนวศูนย์จ้ะแล้วศูนย์ เตียวเตสตัว งงมากเราใช้ไปตั้ง100เลยเหรอ ก็เข้าใจหน่อย เดี๋ยวเราขอปรับดีไซน์มันเล็กแบบนี้หน่อยนะมันจะได้ง่ายขึ้นโอเค แล้วก็สีนี่เลยโอเคเดี๋ยวเราต่อมาตรงที่
ก็ที่อินเดีย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อที่ว่ามี Robux ก่อน หมอแนะนำนะ เราจะตอนที่เราซื้อของอะเรามักจะคิดก่อนทำเพราะว่า
รู้ไหมทำไมร้านที่เข้าถึงไม่ทำ
เราไม่รู้ไงว่า อันนี้ก็เหมาะปะ
ไม่รู้
เราต้องคิดก่อนว่าเราซื้อมาเราต้องใส่นะอะไรประมาณนี้แต่เป็นคนที่แบบรู้สึกเสียดายมากแต่ละอย่าง ก็ลืมบอกนะทุกคน ถ้าไม่อยากใส่แบบอีที่เป็นพวกหมวกใส่นี้ได้นะเหมาะอยู่ แต่มันไม่ค่อยเหมาะสงกรานต์เลยแต่มันดูน่ารักดีเนาะก็ต้องใส่ไงนะ เดี๋ยวจะมาต่อตอนที่ว่าเราเล่น แต่ว่าทุกคนต้องดูต่อนะ ต้องให้กดใจกดไลค์ถึง5แล้วกัน5นะถึงกดไลค์ถึง5ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้เจอคลิปใหม่ๆบายบุย